สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกรชุรีสาคลิชานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาคริกวิทยา ได้เสนอผลงานนวัตกรรม การบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาอัตลักษณ์ของเด็ก โดยใช้นิทานพาเพลิน จากการประเมินคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอก รวมถึงท่านศึกษานิเทศได้ให้ข้อเสนอแนะกับทางโรงเรียน โดยพัฒนาอัตลักษณ์เด็กให้ผู้ปกครอง พ่อแม่มีส่วนร่วม นวัตกรรมการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนาอัตลักษณ์เด็กโดยใช้นิทานพาเพลิน กระบวนการพัฒนานวัตกรรมโดยใช้ Action Research สามวงจร มีการนำร่องในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อเนื่องถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรูปแบบ หก ขั้นตอนประกอบไปด้วย เริ่มจากการสร้างความตระหนัก เพื่อทำให้ครูและผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการร่วมกันพัฒนาอัตลักษณ์ของเด็กอย่างเป็นระบบ และผ่านกิจกรรมการเล่านิทาน หลังจากนั้นร่วมกันสร้างเครื่องมือ โดยมีครูและผู้ปกครอง ร่วมกันเตรียมแผนการจัดกิจกรรม และจัดทำคู่มือการเล่านิทาน และสร้างความรู้ความสามารถ โดยครูและผู้ปกครอง ร่วมกันเรียนรู้วิธีการเล่านิทาน การจัดกิจกรรมหลังเล่านิทาน และการประเมินการกล้าพูดกล้าแสดงออกของเด็ก อีกทั้งสร้างระบบสนับสนุน ครูและผู้ปกครอง ร่วมกันกำหนดปฏิทินการดำเนินการ สร้างกลุ่มสื่อสารออนไลน์ ร่วมกันติดตามสอบถาม และกระตุ้นการทำกิจกรรม พร้อมกันนั้นยังสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารที่ปรึกษาโรงเรียน ครู และผู้ปกครอง ส่งผลการจัดกิจกรรมเข้ากลุ่มออนไลน์ ร่วมแลกเปลี่ยนและเรียนรู้ผลการดำเนินการของทุกครอบครัว ให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน และมีโรงเรียนเข้าร่วมเป็นเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึง สี่ โรงเรียน ท้ายที่สุดสร้างทางใหม่ ครูและผู้ปกครองร่วมกันถอดบทเรียน ร่วมวางแผนพัฒนา และแก้ปัญหาเพื่อดำเนินการต่อเนื่องเป็นวงจรต่อไป
ก่อนเล่านิทานเด็กๆจะไม่มีสมาธิ ไม่มีความนิ่ง จะลุกลี้ลุกลน แต่หลังจากเราเล่านิทานเด็กๆจะมีความสนใจ เมื่อเด็กๆได้ยิน เด็กๆจะหันหน้ามาและมานั่งรวมกลุ่ม เพื่อฟังนิทานที่ครูแหววเล่าเป็นอย่างดีค่ะ
ท่านผู้ปกครองก็ได้ไปเล่านิทานให้เด็กฟังนะคะที่บ้าน และได้ส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องค่ะ
หลังจากที่นะคะท่านผู้อำนวยการได้แนะนำกิจกรรมนิทานพาเพลินให้กับแม่ไปเล่านิทานให้น้องฟังนะคะที่บ้านทุกวันก่อนนอนเนี่ยปรากฏว่าลูกชอบมากเลยค่ะบางวันนะคะน้องถือสมุดนิทานมาให้แม่เล่าให้ฟังเองเลยค่ะซึ่งในสมุดนิทานนั้นนะคะก็จะมีคำศัพท์ต่างๆมากมายเลยค่ะที่น้องๆไม่เคยรู้แต่ว่าได้รู้จากสมุดนิทานนะคะก็คือ ตุนปากเป็ดเอยปลาวาฬเอยอันเนี้ยเป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่น้องได้เรียนรู้แล้วก็ลูกจะมีสมาธิที่ดีมากเลยค่ะเวลาที่ฟังนิทานนะคะทำให้รู้สึกว่าลูกเราเนี่ยใจเย็นขึ้นแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
ทุกวันนี้ผู้ปกครองมีความสุขมากค่ะ กับการร่วมกิจกรรมการเล่านิทานกับทางโรงเรียน ซึ่งเด็กๆชอบฟังนิทานมากที่สุดเลยนะคะ โรงเรียนใช้นิทานนำไปสู่การกล้าคิด กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเข้าใจง่าย ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะเติมเต็มให้กับเด็กๆค่ะ